สวัสดีครับกับผมKuhakuPTครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราได้เคยเปิดเหรียญขนมโอโตรินะครับเหรียญเหล็กดราก้อนบอลในครั้งแรกนะครับวันนี้จะมาเปิดอีกครั้งนะครับกับจำนวน8กล่องนะครับ มีจำนวน96เหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยครับเราจะไปกันอย่างเร็วๆนะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ เหรียญที่หนึ่งครับกินิว ฟรีเซอร์ไซบอร์กครับ ฟรีเซอร์ ร่างที่4ครับ เนื่องจากจำนวนเยอะเราจะไปเร็วขึ้นนะครับ บาเบชิต้าซูเปอร์ไซย่าครับ เซล perfect ร่าง perfect เหรียญทองนะครับ พิโกโรเหรียญเงินครับ อยากได้โกคูซุปเปอร์ไซย่า3จังเลยครับ โกคูเหรียญทองครับ ซุปเปอร์ไซย่าครับ น่าจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าทรู นี่ครับโกคูซุปเปอร์ไซย่า3ครับ เหรียญธรรมดาครับ ขอบทองมาเลยนะครับ บาร์บี้ดี้ครับ พิโกโร่ครับ โกคู พิโกโร่ครับ ดับเบิล โกคู อยากได้โกคูไซย่า3เหรียญทองนะครับดูที่วันนี้จะได้ไหม ไปเอาไปใส่ร่วมกับกรอบ บาเบ้ครับร่าง 1.5 ปิโกโร เหรียญเงินมา2เหรียญเลยครับ ปิโกโร ขอบทองมาเลยนะครับอันนี้ ปู มีบาร์บี้ดี้ก็ต้องมีบลูนะครับ ขอบทองครับ โกคู มาแทนอันนี้นะที่เสีย โกคูครับ ขอบทองมาเลยนะครับ โกฮังครับบลูมา ขอบทองนะครับ โกคูทำพี่ครับมา3เหรียญเลยนะครับ อยากได้สายยา3ขอบทองไม่ได้อยากได้สายยา2ขอบทองนะครับ ส่งข้อความไปบอกครับไม่จะรู้เรื่องมาครับ16ครับ ขอบทองมานะครับ เบจิโต้ ภาคแซดนี่ไม่มีโกชิต้านะครับในภาคธรรมดา โกฮัง ขอบเงินครับขอบเงิน โกฮังครับ วิจิต้าปล่อยพลังครับ ปิกโรน่าจะซ้ำนะครับตัวนี้ ไม่ซ้ำไว้ก่อน บิจิโต้นะครับ เซล ทรัง ฟรีส เหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินก็ได้ยากเหมือนกันนะครับ เซล ไม่รู้จะได้เหรียญพิเศษหรือเปล่านะครับเหรียญพิเศษที่เขาปิดไว้เหรียญอะไรเอ่ย ได้ก็แจ๋วไปเลยนะครับ โอ้โห มาคู่เลยครับซองนี้ ได้คู่ครับแจ็คพอตนะครับ ซองเดียวมาคู่นะ เซลมันจะซ้ำนะครับ ฟรีไซบอกเมื่อกี้ที่มาคู่ก็ซ้ำนะครับ เจนชินฮองครับ เซลซ้ำครับ เซลโกคูและอังนั้นใส่จะมาแข่งกันนะครับ โกคูครับ โกห้าง ที่ได้ไปเป็นขอบทองนะนี่ขอบธรรมดานะ สายยะ3ขอบทองไม่มาหน่อยเหรอ ขอบทองลุ้นสายยะ3บาร์บี้ดี้ซ้ำครับ โกหังครับ ขอบเงิน หรือเปล่า จีสโนราพิเศษกินิว คาโอชิน เนลครับ เนลเป็นตัวละครที่มาเพื่อเพิ่มพลังให้พิกโกโลชัดเลยนะครับเนล โกคู มีหลายอาร์ตนะโกคูสายยะ3โผล่มาหน่อยสายยะ3ด้านที่ผมชอบมากนะสายยะ3แต่ว่า มันโผล่แป๊บเดียวเทพมังกรครับ โกคูครับเพิ่งมาไปเมื่อกี้ซ้ำนะครับ เงินมานะครับ รุโตทั้งตัวรับสกินิว รู้สึกจะขาดบาตะคีนิวมันจะมาแล้วหรือเปล่า แต่เป็นการธรรมดา เบจิตา เหรียญเงินกับเหรียญทองเท่ากันแล้วนะครับตอนนี้ เปิดต่อไปยังไม่ย่อท้อนะครับ ฟรีสร่างหนึ่ง ฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ ราดิส พี่โกคูนะครับน่าสงสารจริง ภาคซุปเปอร์ยังไม่ชุบชีวิตพี่ครับทั้งพ่อทั้งพี่ใส่ลืมไปหมดแล้ว <laughs> โกคูซ้ำครับ ราดิสเหรียญเงิน อยากได้ไซยะสามมันน้อยเลย มาอันเดียวด้วยครับ ร่างโปรดของโกลเด้นครูส โกฮังซ้ำครับเหรียญทองโอ้โห ออกทองทีมาออกซ้ำนี่เจ็บใจเจ็บจี๊ดเลยนะครับ มีหย่ำชาไหม <laughs> นี่โกคูตอนสู้กับบลูนะครับทักแซดตอนสุดท้ายปล่อยบอลเกงกิบายบายบลูครับ นี่ครับไซยะสามแต่ไม่ใช่เหรียญทองครับโอ้โหอยากได้เหรียญทองนะครับ โกคูไคโอเค เหมือนจะซ้ำกับเทปแรกนะครับบางอันจำไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ ต้องไปเช็คอีกทีนะครับแต่ไคโอเคนเนี่ยเมื่อกี้น่าจะซ้ำกับเทปแรกคุรินครับ คนนี้เมียสวยมากนะครับน่าจะเป็นคนที่ได้เมียสวยที่สุดในเรื่องครับ แต่เมียไม่ทำอาหารนะคุณนี่ต้องทำเองนะครับขอบทองนะครับทรังอนาคตครับโอ้โหเท่มากครับ ร่างนี้ตอนที่ออกจากห้องกาลเวลาครับ ขอบทองไหมนะครับสายสาม ด็อกเตอร์เกโร่ครับ รูมา รอบนี้รู้สึกจะขอบทองน้อยกว่าเซตแรกครับไม่เป็นไรครับ คูรินขอบเงินครับ มือไม้อ่อนนะครับใส่จะเป็นของดี แค่ตอนเปิดก็ยากแล้วครับ ของดีโกคูไซยะ3นี่ครับของดี แต่ว่ามันไม่ทองสักทีนะครับ ความหวังริบหรี่นะครับ ตามหาโกคูทองนะครับมีต้าปล่อยพลังนะครับรู้จะซ้ำนะครับ เริ่มน้อยลงไปทุกทีครับ เป้าหมายของเรา โกคูไซยะ3พิโกโร่ซ้ำครับ คูโตรนะครับอาจจะได้เงินมาได้ธรรมดามาด้วยนะครับคูโตร ตัววิจิตาตีหัวแตกเลยครับ โกฮังครับ คามีเหรียญเงินครับ เงินได้เยอะครับรอบนี้บลูธรรมดาครับ ยำชานะครับ เทพเจ้านะครับในเรื่องดราก้อนบอลนะครับคนที่เป็นมีมมากที่สุดนะครับเด่นดังนะครับในเรื่องท่านอนตาย โดโดเรียครับเทปแรกมีซาบอนเทปนี้มีโดโดเรียนะครับ ฟีดร่างแรกครับเหรียญเงิน ยังหาโกคูไซยะ3เหรียญทองเหมือนเดิมนะครับ บูร่างชั่วร้ายครับ โกคู บาบิดี้ครับ บี้ธรรมดาได้หรือยัง ไม่แน่ใจมองไม่ทั่วเลยครับ ธรรมดาอีกแล้วครับโห โกฮังตอนใช้ดับแซดครับ โกฮังใช้ดับแซดซ้ำติดต่อกันนะครับ โกฮังตอนฝึกกับพิกโลครับ ฟิเซอร์เงินครับร่างแรกซ้ำด้วย พิโร่ครับ ไม่แน่ใจซ้ำเปล่าเดี๋ยวค่อยไปเช็คนะครับ โกคูไซยทรีซ้ำครับตัวนี้ ทำไมไม่ออกเป็นสีทองแทน นั่นสิครับสีทอง หมายเลข17เท่ครับ โกคูไซยทรูครับสีทองเท่จริงครับโอ้โห นานมาทีครับแต่เท่ไม่หยอกครับ สีทองมันเท่จริงๆครับ ฟิเซอร์เงินครับร่างหนึ่งนั่งรถ มีแล้วซ้ำครับ ขอบทองครับ ลุ้นทีเดียว2อันนะครับ โอ้โหโกคูเด็กซ้ำนะครับ แล้วก็ขอบทองเป็นทรังครับโอ้โหเท่เหมือนกันนะโอ้โหแต่ ขอบพังอีกแล้วครับนี่ครับขอบพัง โอ้ย ได้หลุดขอบพังมา2อันแล้วนะครับ โกคูนะครับ เหลืออีกประมาณ 5-6 อันครับ พิโกโร ยังไม่แน่ใจว่าซ้ำมาต้องไปเช็คนะครับ โกคูครับ เอ้ยของเรา เบชิโต้ซุปเปอร์ไซยาเท่มาก ธรรมดาแต่ยังเท่นะครับเหลืออีก5นะครับ น่าจะเป็นไคโอเคนครับนี่ครับโกคูไคโอเคน หมายเลข22ครับรู้สึกจะเป็นหมายเลขพิเศษซึ่งได้มาแล้วเมื่อเทปที่แล้วนะครับ เทปที่เขาปิดบังไว้ครับ แนวซ้ำครับ3อันสุดท้ายครับ โอ้โหจะไม่มาจริงหรอโกคูไซยาทรี ลองครับ โกฮัง ได้แล้ว2อันสุดท้ายนะครับ แขนธรรมดาครับแง้มดูแล้ว อันนี้ก็ธรรมดาครับ มิสตาไฟนมฟัดเอ้ยกัด ระเบิดกันลิกครับ ซ้ำครับ แล้วก็ ซุนโกฮัง สำหรับ วันนี้ครับก็ครบแล้วนะครับ 96 ซองนะครับ ได้มา 97 เหรียญ เพราะว่าน่ามีซองหนึ่งมี 2 เหรียญนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ว่าได้อย่างไรเท่าไหร่เขามีเหรียญ error อีก 2 เหรียญนะครับสำหรับใครที่สนใจจะซื้อขนมโอโตรินะครับ หาซื้อได้ที่แมคโครนะครับ ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ก่อนที่ จะเปลี่ยนเป็นเหรียญอย่างอื่นนะครับ แล้วมาสรุปกันดีกว่าครับ
ผลจากการเปิดนะครับ เปิดมาทั้งหมด 97 เหรียญนะครับ แบ่งเป็นเหรียญดี 95 เหรียญนะครับ แล้วก็ได้เหรียญที่เสียแบบเห็นมา 2 เหรียญนะครับ ทั้งหมดจะนับเป็น 95 เหรียญนะครับ ก็จะซ้ำอยู่ 19 เหรียญนะครับ แล้วไม่ซ้ำอีก 76 เหรียญนะครับ 76 เหรียญนะครับ ทั้งหมดที่ไม่ซ้ำได้เหรียญทองมา 11 เหรียญนะครับ แล้วก็ได้เหรียญเงินมาอีกจำนวน 12 เหรียญนะครับ แล้วได้เหรียญพิเศษมา 1 เหรียญนะครับ ที่เหรียญที่ปิดบังไว้เป็นอะไรเอ่ย แล้วอีก 52 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญปกติ normal นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมสนับสนุนขนม โอโตริ เหรียญเหล็กดราก้อนบอลแซด้วยนะครับ สวัสดีครับ